อีกเพียงแค่ไม่กี่อึดใจเท่านั้นนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ก็จะได้ฤกษ์เปิดสนามให้เราได้รับชมกันแล้วที่ผ่านมาเราได้เห็นบรรดาทีมน้อยใหญ่ในพรีเมียร์ลีกเตรียมความพร้อมมาเพื่อการนี้โดยการเสริมทัพกันอย่างจ้าละหวั่นรวมไปถึงการทดสอบฟอร์มนักเตะหลายต่อหลายคนในเกมอุ่นเครื่องให้ฟิตพร้อมสมบูรณ์ตลอดช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่าจะมีนักเตะบางคนนะครับที่โชคร้ายแทนที่จะได้เรียกความฟิตกลับต้องล้มหมอนนอนเสื่อด้วยอาการบาดเจ็บแทนและถูกพลากจากการแข่งขันนัดเปิดซีซั่นให้ต้นสังกัดไปอย่างน่าเสียดายแต่ได้เพียงแค่นั่งเชียร์เพื่อนอยู่ที่ข้างสนามหรือบางคนก็ดูอยู่ที่บ้านเท่านั้นนะครับซึ่งเมื่อลองดูรายชื่อนักเตะบาดเจ็บของทั้งสองสโมสรในพรีเมียร์ลีกแล้วล่ะก็มีนักเตะชื่อดังที่น่าสนใจมากถึงสิบคนเลยทีเดียวนะครับที่พวกเขานั้นอาจต้องพลาดการออกสตาร์ทเกมเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ให้กับทีมในช่วงสุดสัปดาห์นี้คนที่หนึ่ง ราสมุส ฮอยลุนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดท่ามกลางแฟนบอลก่อนเกมอุ่นเครื่องกับลองส์เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะได้เห็นดาวยิงเดนมาร์กประเดิมสนามให้กับผีแดงเลยหนำซ้ำยังมีข่าวออกมาจากเดอะมิเรอร์ว่าศูนย์หน้าหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณหลังและต้องพักยาวถึง สี่ถึงหก สัปดาห์กันเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าเกมเปิดสนามในคืนวันจันทร์ที่ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนั้นเจ้าตัวจะหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมอย่างแน่นอน คนที่สอง กาเบรียล เฆซุส อาร์เซนอลก็อย่างที่ทุกท่านได้รับชมกันไปนะครับในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์นั่นแหละครับสาเหตุที่ไคฮาแวร์ตซ์ได้ลงสนามเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับไอ้ทัพปืนโตก็เพราะว่ากองหน้าบราซิเลียนรายนี้ไม่สามารถลงสนามได้ด้วยการบาดเจ็บที่หัวเข่าในช่วงปรีซีซั่นซึ่งก็ยังถือว่าโชคดีนะครับที่เชซุสไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมายแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเจ้าตัวก็ต้องพักราวๆ สองถึงสาม สัปดาห์เพื่อรักษาตัวจากการผ่าตัดเล็กบริเวณหัวเข่าซึ่งนั่นก็แน่นอนแล้วว่าดาวยิงรายนี้จะไม่สามารถลงสนามช่วยอาร์เซนอลในเกมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์นี้อย่างแน่นอน คนที่สาม โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก อาร์เซนอล สำหรับกรณีของแบ็กซ้ายชาวยูเครนจากไอ้ปืนโตรายนี้นั้นบอกได้เลยว่าต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะครับและมีสิทธิ์ที่หายทันลงสนามในวันเสาร์นี้หลังสามารถกลับมาลงสนามได้แล้วในเกมการกุศลเพื่อหารายได้ไปช่วยเหลือประเทศยูเครนโดยเกมนั้นเจ้าตัวลงสนามไปทั้งสิ้น สิบเอ็ด นาทีด้วยกันแต่ถึงอย่างนั้นนะครับสื่อบางสำนักก็ยังเชื่อว่าซินเชนโกยังฟิตไม่สมบูรณ์พอที่จะลงสนามในเกมเปิดสนามฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ให้อาร์เซนอลสุดสัปดาห์นี้แน่นอน คนที่สี่ คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูจากเชลซีเรียกได้ว่าซวยสุดๆไปเลยนะครับสำหรับแฟนเชลซีในกรณีการบาดเจ็บของคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูที่เป็นแฟนสิงห์บลูอุตส่าห์รอมาอย่างเนิ่นนานตั้งแต่ช่วงที่มีข่าวกันในตลาดมกราคมก่อนที่สิงห์บลูจะคว้าดาวยิงรายนี้มาได้สำเร็จในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งฟอร์มของกองหน้าน้ำหอมรายนี้ในช่วงปรีซีซั่นก็กำลังไปได้สวยกับเชลซีเลยทีเดียวแต่ก็ดันมาเจ็บหนักเอาในเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายที่พบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และที่สำคัญคือสิงห์บลูจะอดใช้งานกองหน้ารายนี้ไปอีกยาวๆกว่า สองถึงสี่ เดือนเรียกได้ว่ากว่าที่เอ็นคุนคูจะกลับมาก็น่าจะเข้าสู่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม กันเลยทีเดียวคนที่ห้า โรดริโก เบนตันคูจากสเปอร์หลังจากที่ไก่เดทองเสีย bentancur ไปในเกมกับเลสเตอร์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ด้วยอาการบาดเจ็บบริเวณ เอ ซี แอล จนต้องพักยาวมาถึงทุกวันนี้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสเปอร์ก็ต้องพบเจอกับความยากลำบากหลังไม่มีมิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีรายนี้จากอันดับ หก ที่ตามหลังท็อปโฟร์เพียงแค่ สอง คะแนนไก่เดือยทองกลับมาจบฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ด้วยอันดับ แปด โดยการบาดเจ็บนี้ทำให้ bentancur พลาดการลงสนามให้กับสเปอร์ไปแล้วมากกว่า ยี่สิบเอ็ด นัด และกว่าที่เจ้าตัวจะกลับมาลงสนามให้กับท็อตแนมได้อีกครั้งอย่างเร็วที่สุดก็คือเดือนกันยายนเลยทีเดียว คนที่ หก สเตฟาน ไบเซติชจากลิเวอร์พูลมิดฟิลด์ชาวสเปนวัย สิบแปด ปีรายนี้นั้นนับเป็นแข้งดาวรุ่งอีกคนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลที่แล้ว หลังได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังบอลโลก ก่อนที่จะมาเจ็บบริเวณขาหนีบในช่วงเดือนมีนาคมทำให้เจ้าตัวนั้นพลาดการลงสนามให้กับทัพหงแดงไปตลอดฤดูกาลที่เหลืออยู่ แม้ปัจจุบันเจ้าตัวจะกลับมาจากการบาดเจ็บแล้วนะครับ แต่เขาก็ยังอยู่ในช่วงเรียกความฟิต และคงไม่น่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ชาวเยอรมันส่งลงสนามในเกมกับเชลซีสุดสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนคนที่ เจ็ด ไมเคิล โอลิเซ่ จากคริสตัลพาเลส น่าเสียดายจริงๆนะครับสำหรับริมเส้นทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็กจากคริสตัลพาเลสที่ดันไปเจ็บหนักเอ็นร้อยหวายในศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด โอลิเซ่ถูกวางให้ก้าวมาเป็นนักเตะคนสำคัญในทีมของรอยฮอดสันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ในตำแหน่งตัวแทนของวิลฟรีดซาฮาที่ออกจากทีมไปหลังหมดสัญญาจนถึงตอนนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเจ้าตัวจะกลับมาช่วยปราสาทเรือนแก้วได้เมื่อไหร่ซึ่งการหายไปของโอลิเซ่นั้นจะสร้างบาดแผลใหญ่ให้กับพาเลสอย่างแน่นอนเพราะเขานี่แหละครับคือนักเตะที่ทำแอสซิสต์ให้กับทีมได้มากที่สุดในฤดูกาลที่แล้ว คนที่ แปด เบอร์นัว บาเดชิล จากเชลซี หลังจากย้ายมาร่วมทัพสิงห์บลูในช่วงตลาดหน้าหนาวซีซั่นก่อน เบอร์นัว บาเดชิลได้ลงสนามช่วยสิงห์บลูไปเพียงแค่ สิบเอ็ด นัดเท่านั้น แต่ได้มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บยาวแฮมสตริงมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม จนถึงตอนนี้ก็ยังต้องพักรักษาตัวอยู่ ซึ่งกว่าที่ปราการหลังวัย ยี่สิบสอง ปีจะกลับมาได้นั้นก็ต้องรอกันไปอีกยาวๆนะครับ จนถึงช่วงปลายเดือนสิงหาคมกันเลยทีเดียว และนั่นหมายความว่าบาเดียชิลจะต้องพลาดเกมเปิดสนามกับลิเวอร์พูลเป็นที่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่ เก้า เวสลี่ย์ โฟฟาน่า จากเชลซี อีกหนึ่งปราการหลังจากเชลซีที่ก็ไม่รู้ทำไมถึงเจ็บบ่อยซะเหลือเกินนับตั้งแต่ย้ายมาในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ซึ่งถ้าหากนับจนถึงตอนนี้นะครับเจ้าตัวเพิ่งจะลงสนามให้กับสิงห์บลูไปเพียงแค่ ยี่สิบ นัดเท่านั้น ในขณะที่พลาดการลงสนามกับเชลซีเพราะอาการบาดเจ็บไปอีก ยี่สิบ นัด และดูท่าตัวเลขดังกล่าวจะเพิ่มขึ้นไม่หยุดเมื่อโฟฟาน่าบาดเจ็บ เอ ซี แอล ระหว่างเตรียมทีมช่วงปรีซีซั่นกับสิงห์บลูนั่นทำให้ไม่ต้องพูดถึงกับเกมลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับถ้าคิดในแง่ดีนะครับโฟฟาน่าก็อาจจะฟิตกลับมาช่วยทีมได้ทันในช่วงปีใหม่ หรืออย่างแย่ก็อาจจะยาวกว่านั้น ไปจนถึงช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนู้นเลย คนที่ สิบ ค็อบบี้ ไมนู จากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด หลังจากโชว์ฟอร์มได้สะเดาไปเลยอีน้องในช่วงปรีซีซั่นกับแมนยูไนเต็ดจนพวกเราทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิป จากนั้นในเกมอุ่นเครื่องนัดถัดมากับเรอัลมาดริดเจ้าหนูไมนูก็ดวงแตกนะครับได้รับบาดเจ็บจนต้องพักยาวกว่า สอง เดือนเลยทีเดียว เห็นได้ชัดว่าในเกมอุ่นเครื่องนัดก่อนที่เจ้าตัวจะเจ็บนั้น แต่ละเกมเขามักจะได้รับบทบาทสำคัญจากเอริกเทนฮากกุนซือของทีมอยู่เสมอ ซึ่งมันก็น่าเสียดายนะครับที่เราจะไม่ได้เห็นเจ้าหนูไมนูไปอีกนานกว่า สอง เดือนเลยทีเดียว และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax